สวัสดีครับพบกับผมช่องพังรุ่งทรัพย์นะครับ นี่เราก็ เอาพังรุ่งทรัพย์มาล่ามนะครับ ล่ามไว้ตอนเที่ยงเที่ยง อ๋อ ตอนนี้ก็โควิดรอบสามก็สวนปิดแล้วนะครับ ก็ได้ ต้องเขาลงมาล่ามข้างล่างนะครับ แล้วก็อ้วนนะครับอ้วนมาก พังรุ่งทรัพย์ ก็ต้องเอาหญ้ามาให้เขาโยนหญ้ามาให้เขากินนะครับ กลับบ้านไปอาทิตย์หนึ่งนะครับ ไปช่วยแม่ ทำร้านอาหารนะครับ ไม่ได้เจอพังรุ่งทรัพย์นานนะครับอ้วนมากเลย ก็ได้กลับมาดูแลเขาอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับพังรุ่งทรัพย์ ก็จะกินเอาให้เขากินเต็มที่นะครับ เออหอไปใช้แล้วว่า นี่นะครับ พังรุ่งทรัพย์ อ๋อ ก็น่ารักอยู่นะครับ พังรุ่งทรัพย์ กินเยอะนะครับ แต่ละวัน นี่ก็จะเป็น มาผูกในป่านะครับ ที่หลับที่นอน นี่ก็เป็นหญ้าครับเราไปตัด ตัดหญ้ามาให้เขานะครับ นี่ก็จะเป็นสับปะรดต้นสับปะรดรดละแปดร้อยนะครับ เหลือแค่นี้นะครับ ใกล้จะหมดแล้ว นี่ไป ซื้อมานะครับ อันนี้ก็ หญ้าเป็นหญ้าปลูกนะครับ นี่เราก็ไปตัดมา ตัดมาให้เขา กินนะครับ หญ้าปลูกนี่ เป็นจะจะละจะหวานนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกหญ้าก็จะอุดมสมบูรณ์หน่อยนะครับ ช่วงนี้ โอ้ย เขาจะเล่นกลแล้วนะครับ นี่ เขากินอิ่มนะครับ เขาก็จะเล่นกล เล่นนะครับ เล่นเป็นเด็ก เขาจะปอกทิ้งนะครับ เขาจะ กิน เขาเล่นแล้วนะครับ ไม่ค่อยกินแล้วครับ น่าจะอิ่มแล้ว ไม่ค่อยกินแล้วครับ น่าจะอิ่มแล้วครับ ไม่ค่อยกินหญ้าแล้ว เล่น เริ่มจะเล่นมากกว่าแล้ว เขาคันเขาก็จะถู ถูต้นไม้นะครับ เขาคันเขาก็จะถูกับต้นไม้ เขาจะไม่ค่อยกินแล้วนะครับ เพราะเขาอิ่มแล้ว เขาไม่ค่อยกินแล้วนะ เขาจะเขาอิ่มแล้วครับ จะไปทางเล่นมากกว่านะครับ เล่นดินเล่นอะไร นี่ครับ บรรยากาศ เขาจะไม่ค่อยกินแล้ว เขาอิ่มแล้วครับ บรรยากาศ อุดมสมบูรณ์ครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกครับผม หญ้าหาง่ายมาก แต่ว่าต้นสับปะรดของเราก็ เริ่มหายาก เพราะว่าต้องซื้อนะครับ รถละแปดร้อย ช่วงนี้ก็ตกงานนะครับ เจอโควิดเข้าไป ตั้งตัวไม่ทันเลยครับ อืม เขาเล่นแล้วเขาก็จะมากินมาเหมือนเดิมครับ ค่อยๆค่อยๆเก็บกินนะครับ ค่อยๆเก็บกินไปเรื่อยๆนะครับ พังรุ่งทรัพย์นี่เป็นช้างเชือกแรกนะครับ ช้างเชือกแรกที่ซื้อมาเลยนะครับ อืม พังรุ่งทรัพย์ เมื่อก่อนซื้อมาสองแสนครับ เมื่อก่อนช้างยังไม่แพงครับ เดี๋ยวนี้ราคาขึ้นแล้วครับ นี่ถ้าเขาเหนื่อยเขาก็จะมากิน ค่อยๆกินไปเรื่อยๆ เขาก็จะเล่น ทั้งเล่นไปกินไปอย่างนี้นะครับ ตามภาษาช้างครับ ถ้าเขาอิ่มแล้วเขาก็จะไม่ไม่กินเขาก็จะไปเล่น แล้วเขาค่อยมากินใหม่ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ